ถ้าเราผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นมาได้ครับคือ มันจะมีความรู้สึกแบบครับ คือ บางครั้งบางทีเรา พูดคำว่าดีใจอ่ะ มันยังน้อยเกินไปกับแบบกับความรู้สึกนั้นที่เราได้รับมาครับ อย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยคือ ต้องเตรียมใจก่อนครับถ้าเราจะออกจากงานประจำมาเพื่อทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยการที่เราทำงานประจำเนี่ยคือเราจะทำงานแค่แปดชั่วโมงแต่ว่าพอมาทำธุรกิจส่วนตัวปุ๊บทุกทุกๆเวลาคือการทำงานทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าเราจะนอนนะครับก็มีโอกาสที่เราแบบอาจจะต้องคิดเรื่องงานเรื่องอะไรไปด้วยนะครับคือมันไม่ได้มีอิสระเหมือนการทำงานประจำนะครับ สวัสดีครับชินวัตร ตาไคร้นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจนายกฟาร์มนะครับก็ปัจจุบันผลิตผักระบบไฮโดรโปนิกนะครับมีผักสลัดผักขึ้นช่ายนะครับแล้วก็จะมีลิ้นจี่ห่อพันพันหงฮวยนะครับที่ทำตามฤดูกาลครับ ต้นทุนการผลิตในส่วนของโครงสร้างครับจะสูงสูงกว่าผักในดิน แต่ว่าถ้าเรามาเทียบในต้นทุนระยะยาวแล้ว มันพอๆกันเพราะว่าปลูกในดินปุ๊บเราต้องเสียเสียค่าแรงในการจ้างคนมาถอนหญ้าครับซึ่งเอาค่าแรงเนี่ยเอามาเทียบกับ เป็นโครงสร้างมาเปลี่ยนเป็นโครงสร้างมันก็สุดท้ายมาถ้าเราเทียบเป็นระยะยาวมันจะพอๆกัน ครับสำหรับขั้นตอนการดูแลผักไฮโดรโปนิกนะครับก็จะมี การวัดค่าปุ๋ยนะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับก็คือเครื่องวัด อี ซี นะครับก็คือจะเป็นการวัด กระแสไฟฟ้าที่อยู่ในน้ำนะครับก็จะจะรู้ว่าจะทำให้เรารู้ว่ามันมีปุ๋ยอยู่ในน้ำอยู่เท่าไหร่นะครับอีกอันหนึ่งจะเป็นเครื่องวัด พี เอช นะครับก็จะเป็นวัดความเป็นกรดเป็นด่างที่อยู่ในน้ำนะครับขั้นตอนการการวัดนะครับก็ใช้เครื่องนะครับจุ่มลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็เราเราจะได้ค่าออกมานะครับตัวอย่างนะครับนี่เป็นค่า อี ซี นะครับค่าที่ควรจะได้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับถ้าค่าที่อ่านออกมาได้น้อยกว่านะครับก็เราก็เติมปุ๋ยลงไปส่วนในการเติมปุ๋ยนะครับก็จะมีปุ๋ยอยู่สองชนิดนะครับก็คือปุ๋ย A กับปุ๋ย B ก็เราจะเติมปุ๋ย A ก่อนนะครับหลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะมาเติมปุ๋ย B นะครับในปริมาณที่เท่ากัน โอ้ท้อนี่ปีแรกก็เจอปัญหาก็เริ่มท้อแล้วครับเพราะว่าเราผลิตมาแล้วเรายังขายไม่ค่อยได้เราออกจากงานประจำมาปุ๊บแล้วเรามาอยู่บ้านแล้ว เราก็ มาเจอปัญหาซึ่งเราเริ่มต้นใหม่แล้วก็มาเจอปัญหาปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมันทำให้ท้อท้อหนักครับตอนนั้นนะ ด้วยความที่เราต้องอยู่ที่บ้านต้องอยู่กับมันให้ได้ครับถึงแม้จะเจอปัญหาเท่าไหร่ก็ต้องค่อยๆแก้ไขปัญหาค่อยๆแล้วค่อยๆพัฒนามันไปเรื่อยๆ อุปสรรคนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงนะครับอย่างช่วงเริ่มธุรเริ่มต้นธุรกิจนะครับสิ่งที่ยากสำหรับผมที่สุดก็คือการทำการหาตลาดส่วนใหญ่เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องไปลุยเองหมดเลยครับ อย่างผมอะผมเจอปัญหามาค่อนข้างเยอะเกือบจะทุกรูปแบบนะครับแต่ว่า สิ่งที่อยากจะให้ คิดถึงก็คือ ถ้าเราผ่านปัญหาอุปสรรคนั้นมาได้ครับคือ มันจะมีความรู้สึกแบบ ที่เป็นความรู้สึกแบบของของเราอะครับ คือ บางครั้งบางทีเรา พูดคำว่าดีใจอะ มันยังน้อยเกินไปกับแบบกับความรู้สึกนั้นที่เราได้รับมาครับ